สวัสดีค่ะ นี่คือการเจาะลึก วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเส้นทางการเคลื่อนไหว แล้วก็ การปรับตัวของกลุ่มที่ชื่อว่าเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศ หรือที่เราคุ้นกันในชื่อคปท.นะคะ
สวัสดีครับ ใช่ครับ เรื่องที่เราจะคุยกันเนี่ยอิงมาจากบทความของทีมการเมืองทางใหม่นะครับเขาโพสต์ไว้ใน Facebook เมื่อ 29 ตุลา 68 ซึ่งก็น่าสนใจทีเดียวครับ เขาตามดูพัฒนาการของกลุ่มนี้มา
ค่ะภารกิจเจาะลึกของเราวันนี้ก็คือ อยากจะทำความเข้าใจการปรับเปลี่ยนยุทธศาสตร์ของเขา จากที่เราเคยเห็นภาพการเคลื่อนไหวบนถนน มาสู่การทำงานแบบใหม่ที่เน้นเรื่องระบบ เรื่องนโยบายมากขึ้น ใช้ปัญญามากขึ้น อะไรคือแก่นที่เราควรรู้คะ
ผมว่าจุดที่เด่นชัดมากๆเลยก็คือ มันแสดงให้เห็นว่าขบวนการภาคประชาชนเนี่ยเขาก็มีความยืดหยุ่นนะ ไม่ได้แบบว่าพอสถานการณ์เปลี่ยนแล้วจะหยุดไปเลย แต่เขาเรียนรู้แล้วก็ปรับวิธีเพื่อจะไปสู่เป้าหมายเดิม ก็คือเรื่องปฏิรูปประเทศนั่นแหละครับ
น่าสนใจค่ะ งั้นเราลองย้อนไปจุดแรกเลยจุดกำเนิด เขาก่อตั้ง 10 ตุลาคม 56 ใช่ไหมคะ ช่วงนั้นการเมืองกำลังแบบเข้มข้นเลย
ใช่ครับ เข้มข้นมาก บริบทตอนนั้นเลยคือมันมีความพยายามจะออกกฎหมายนิรโทษกรรม ที่คนเรียกกันติดปากว่าสุดซอย
อ๋อ สุดซอยที่เป็นประเด็นร้อนมากๆเลยนะคะ
ครับ เพราะมันครอบคลุมกว้างมาก หลายคนก็กังวลเรื่องคดีทุจริตอะไรพวกนี้ด้วยคปท.ก็เลยเกิดจากการรวมตัวของนักศึกษา ประชาชนที่ไม่เห็นด้วย ตอนนั้นเขาก็รวมตัวกันที่แยกอุรุพงษ์
แปลว่าการชุมนุมที่อุรุพงษ์ไม่ใช่แค่ค้านกฎหมายฉบับนั้นอย่างเดียว แต่คือการยืนหยัดในหลักการความถูกต้องความยุติธรรมประมาณนั้นไหมคะ
ถูกต้องครับ มันเป็นเหมือนการประกาศจุดยืน ตามแนวคิดที่ว่า ถ้าอำนาจมันไม่ถูกไม่ควร ประชาชนก็มีสิทธิ์จะลุกขึ้นมาทวงถามความยุติธรรมได้
แล้วจุดยืนนี้ก็ทำให้คปท.กลายเป็นแนวหน้าสำคัญเลยในช่วงปี 56-57 ที่การต่อสู้เข้มข้นมากๆ
ใช่ครับ ยุคนั้นนี่ถือว่าเป็นช่วงที่คปท. active มากบนท้องถนน เป้าหมายเขาก็ชัดเจนนะ คือสิ่งที่เขาเรียกว่าขจัดระบอบทักษิณแล้วก็ปฏิรูปประเทศด้วยพลังประชาชน
ภาพจำตอนนั้นเลยก็คือการปักหลักชุมนุมยาวๆที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์ใกล้ทำเนียบเลยนะคะ แม้จะมีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นบ้าง
ใช่ครับ ตรงนั้นกลายเป็นสัญลักษณ์ไปเลยของความกล้า ความเสียสละ ข้อความหลักที่เขาสื่อสารก็คือ เขาไม่ได้สู้เพื่ออำนาจของใครนะ แต่สู้เพื่อศักดิ์ศรีของประชาชน
ค่ะ แล้วจากจุดที่ยืนหยัดบนถนนแบบนั้น เขาเปลี่ยนผ่านมาสู่การขับเคลื่อนเชิงระบบได้ยังไงคะ ตรงนี้ล่ะค่ะที่น่าสนใจ
อันนี้เป็นหัวใจเลยครับ คือพอการเมืองเปลี่ยนไปหลังปี 57 การชุมนุมใหญ่ ๆ มันก็น้อยลง แต่คปท.เขาไม่ได้หายไปนะ เขาปรับบทบาทจากการต่อสู้บนถนน มาการตรวจสอบแล้วก็ขับเคลื่อนในเชิงระบบมากขึ้น
การทำงานเชิงระบบที่ว่าเนี่ยพอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะว่ามันต่างจากเดิมยังไง
ได้ครับ ก็เช่น แทนที่จะต้องระดมคนมาชุมนุมใหญ่ ๆ ทุกครั้ง เขาก็หันไปใช้ช่องทางอื่น ๆ ที่มีอยู่ อย่างเช่น ไปยื่นเรื่องให้ปปชช่วยตรวจสอบคดีที่เขาสงสัย อย่างกรณีตึกซัน 14 ที่เป็นข่าวอยู่พักหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ
ครับ หรือออกมาคัดค้านนโยบายรัฐที่เขาไม่เห็นด้วย อย่างเรื่องคาสิโนถูกกฎหมาย หรือที่เขาไปเรียกร้องเรื่อง MOU ปี 43 ปี 44 นะครับ ที่เกี่ยวกับเขตแดน
เข้าใจแล้วค่ะ คือยังยึดหลักเดิมแหละว่าประชาชนเป็นเจ้าของประเทศ แต่เปลี่ยนอาวุธ เปลี่ยนวิธีการ มาเน้นใช้ข้อมูล ข้อกฎหมาย การตรวจสอบ ขับเคลื่อนนโยบายแทน ใช้สิ่งที่เรียกว่าปัญญามากขึ้น
ใช่เลยครับ มันเป็นการปรับตัวแสดงให้เห็นว่าเขาก็เรียนรู้ ไม่ได้ยึดติดกับรูปแบบเดิมๆอย่างเดียว
แต่ว่าการที่เขาลดบทบาทบนท้องถนนลงไป หรือยุติการชุมนุมภาคสนามไปเลยเนี่ย บางคนอาจจะมองว่า อ้าว ถอยแล้วเหรอ พลังมันจะลดลงไหม บทความเขามองเรื่องนี้ยังไงคะ
บทความเขาชี้ว่าจริง ๆ มันเป็นการตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์นะ ไม่ใช่การถอยหรือยอมแพ้ครับ แต่เป็นการประเมินสถานการณ์แล้วว่า รูปแบบเดิมอาจจะไม่เหมาะกับบริบทปัจจุบัน หรืออาจจะมีต้นทุนสูงกว่า
อ๋อ แปลว่าเป้าหมายคือเปลี่ยนพลังมวลชนที่เคยอยู่บนถนน ให้กลายเป็นพลังทางปัญญาแทน เพื่อไปทำงานด้านนโยบาย ตรวจสอบสร้างเครือข่ายต่อในระยะยาว
ประมาณนั้นเลยครับ แนวคิดก็คือ ถึงแม้การสู้บนถนนจะจบลง แต่การต่อสู้ทางความคิด การผลักดันการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างเนี่ย มันต้องทำต่อไปเรื่อยๆ
ฟังดูเหมือนคปท.กำลังค่อยๆเปลี่ยนตัวเองจากภาพนักสู้บนถนนมาเป็นเครือข่ายทางปัญญาที่ทำงานลึกขึ้นนะคะ
ก็มองแบบนั้นได้ครับ คือเปลี่ยนจากพลังที่อาจจะขับเคลื่อนด้วยอารมณ์ร่วมในตอนนั้น มาเป็นการทำงานที่ใช้เหตุผล ใช้ข้อมูล การสร้างความร่วมมือมากขึ้น ซึ่งก็สะท้อนว่าขบวนการภาคประชาชนเนี่ยยังยืนหยัดในหลักการเดิม แต่ก็เลือกใช้เครื่องมือที่มันต่างออกไปตามสถานการณ์
เหมือนที่บทความสรุปว่าประชาธิปไตยจริงๆมันไม่ได้อยู่แค่บนถนน แต่มันอยู่ในใจคนที่ไม่ยอมแพ้แล้วก็เรียนรู้ที่จะสู้ต่อไป
ครับ ทางทีมงานการเมืองทางใหม่ผู้เขียนบทความเขาก็แสดงความหวังไว้นะครับว่าอยากเห็นคปท.เดินหน้าต่อด้วยอุดมการณ์เดิม คือปฏิรูปประเทศให้ได้จริงๆผลักดันเรื่องสำคัญๆเช่น นิติรัฐ นิติธรรม การลดความเหลื่อมล้ำ
แล้วก็เป็นการย้ำว่าการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยของประชาชนเนี่ยมันไม่ได้มีแค่รูปแบบเดียวคือการชุมนุม แต่มันคือภารกิจต่อเนื่องที่ต้องเรียนรู้ปรับเปลี่ยนวิธีการไปเรื่อยๆ
สรุปแล้ว การเดินทางของคปท.ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากครับ มันทำให้เห็นการปรับตัวของขบวนการภาคประชาชน จากการใช้พลังมวลชน มาสู่การขับเคลื่อนเชิงนโยบาย ใช้ปัญญา โดยที่ยังพยายามรักษาเป้าหมายเดิมไว้
ค่ะ เป็นเรื่องที่น่าคิดตามจริง ๆ ค่ะ คำถามที่เราอยากจะชวนคิดต่อทิ้งท้ายไว้สำหรับการเจาะลึกครั้งนี้ ก็คือการปรับยุทธศาสตร์ของคปท.จากท้องถนนมาสู่งานเชิงนโยบายแบบนี้ มันจะเป็นต้นแบบหรือให้บทเรียนอะไรกับขบวนการภาคประชาชนอื่น ๆ ได้บ้างไหมคะ ไม่ว่าในไทยหรือที่อื่น ในการหาทางสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนในระยะยาว ก็อยากฝากให้ลองนำไปคิดกันต่อดูนะคะ
เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายไว้ได้น่าสนใจมากจริง ๆ ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ